ณ บัดนี้ท่านจะได้รับฟังพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตร เพื่อชี้แนะแนวทางการปฏิบัติตนของมวลมนุษย์ทั้งหลายให้มีความสุขความเจริญในธรรม ดำเนินไปสู่ความศิวิไลได้ดังใจหมาย แห่งศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตรบ้านหมอตา ตำบลดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เรื่องทานที่เกิดบุญ
ทานที่เกิดบุญ เราจะทำอย่างไรเราจึงจะทานตรงนั้นให้มันเกิดบุญ การที่เราจะทานให้มันเกิดบุญเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้ทำบุญให้ตนก่อน พระพุทธเจ้าจึงสอนพวกเราเนี่ยสอนให้พวกเราต้องปฏิบัติบุญให้แก่ตน เราปฏิบัติบุญให้แก่ตนเนี่ยตนจะปฏิบัติบุญอย่างไรให้ตนได้ พระพุทธเจ้าจึงสอนศีลจึงสอนธรรมจึงสอนให้เราเนี่ยมีศีลให้เรามีธรรม ถ้าเรามีศีลมีธรรมตรงนี้เราไปทานแล้วเนี่ยนั่นแหละตัวนั้นแหละเรียกว่าเราหาบุญส่งให้ตัวเรา ตรงนี้เขาเรียกว่าเรามีบุญ แล้วเราจะส่งบุญ แล้วตนจึงจะได้รับบุญ บุญตัวที่เราส่งไปเนี่ยตรงนั้นแหละเป็นบุญที่เป็นบุญของเราที่เราทำบุญได้บุญ เขาจึงเรียกว่าเป็นบุญ ถ้าหากว่าเราทำบุญถ้าเราไม่มีบุญเราไปส่งแล้วเราก็จะไม่ได้บุญ เราต้องเป็นผู้มีบุญแล้วเราก็จะต้องทำบุญให้ตนตนจะได้เป็นผู้รับบุญของตนนั่นเอง ตรงนี้เป็นความหมายของมัน ไม่ใช่ว่าเราไม่มีบุญ แล้วเรากลับไปทำบุญและว่าตนจะได้บุญตรงนั้นยังไม่ใช่ ตรงที่เราทำบุญได้บุญที่แท้จริงนั้น ตนจะต้องเป็นผู้ถือศีลถือธรรม ตนต้องเป็นผู้รักษาศีลรักษาธรรมตรงนั้นให้มันสำเร็จตนก่อน ในเมื่อตนสำเร็จศีลสำเร็จธรรมมีศีลมีธรรมแล้วเราไปส่งตรงไหนตรงนั้นจะเป็นบุญ ถ้าเราทำอะไรลงไปตรงนั้นมันจึงจะเกิดบุญให้แก่เราเพราะเรามีศีลเพราะเรามีธรรม นี้จึงเรียกว่าตนมีศีลตนมีธรรมตนได้บุญตนได้กุศลอันแท้จริง พระพุทธเจ้าจึงพยายามที่จะสอนมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยให้ถือศีลให้ถือธรรมให้รักษาศีลรักษาธรรมเอาไว้ เพราะบุญตนเป็นคนสร้างเอง บุญตนเป็นคนทำเอง แล้วทำแล้วเราจะส่งบุญให้ใครส่งให้เรา เรานั่นแหละเป็นคนที่จะได้รับบุญเรานั่นแหละเป็นคนที่จะได้รับกุศลเพราะตนทำเพราะตนส่งนั่นเอง เขาจึงเรียกว่าตนนั่นแหละเป็นคนส่งบุญส่งกุศลให้เรา บุญกุศลไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาจะมาทำบุญให้เราสร้างบุญให้เรา เปรียบเสมือนว่าเหมือนอย่างเราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง ในเมื่อเราสร้างบุญได้แล้วเราจึงเอาบุญเราไปส่ง ส่งแล้วเนี่ยพอไปถึงอนาคตเราก็จะได้ไปรับบุญของตนที่ตนทำบุญส่งบุญให้ตน คำว่า ตนแล จงเป็นที่พึ่งตนนั่นแหละ นั่น
बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, सङ्घं शरणं गच्छामि।